สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
นะฮะวันนี้ Plakung นะครับผมมาอยู่กับก๊วนที่ซ้อม surf skate ด้วยกันนะฮะอันนี้พี่ต้นกับป๊อปนะครับผม
ครับ
เราทำงานด้วยกันที่รายการเลขระทึกโลกนะครับผมตอนนั้นช่อง
ใช่
3 นะฮะก็วันนี้มารีวิวบอร์ดแบบบ้านๆเนอะง่ายๆสบายๆนะฮะอ่ะเริ่มจากบอร์ดของป๊อปก่อนครับรุ่นเป็นรุ่นอะไรฮะนั้น
ของผมเป็น อะไรนะยาว
ยุทธยา
ปาดัง
ยาว
ยาวยาว
ยาวยาว
<laughs> ยาวยุทธยาบ้า
อ๋อยาวยาวครับผมยาว
ยาวยาวยาว
รุ่นอะไรฮะชื่อ
อืม
ยาว
รุ่นอะไรฮะ
อะไรนะ
ปาดังปาดัง
ปลาดังปลาดังยาวปลาดัง
โดนมาอะไร
ผมเหรอโดนมา19,900ครับ
ในฐานะที่พี่ต้นเป็นคนที่ติดตามเพจมาตลอดเพจขายเนี่ยเคยเจอถูกสุดเท่าไหร่
ไม่เอาสิ
ปาดังปาดังเนี่ยตอนเนี้ย
แม่
14,500 14,500 14,500
เจ็บ
ปีไหนปีไหน
ไอ้ป๊อปซื้อมาเมื่อวานก่อน19,000
ปีไหน
ปีนี้แหละไอ้เหี้ย
แสดงว่าป๊อปซื้อมานานแล้ว
โอ้ เพิ่งซื้อเอง เพิ่งซื้อเลย
มัน feeling เป็นไงตัวนี้บาดังนี่ feeling เป็นไงฮะยาวตัวนี้เล่าให้ฟังหน่อย
มันลื่นนะครับมันลื่นแล้วก็
หมายถึงบอร์ด
มัน อ้าว
ไม่ต้องมุก
อ้าว อ๋อโอเค
ไม่มุกสินั่นแหละผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้ลึกไม่ได้อะไรมากมาย
เอาเราเอาตาม feel อ่ะมันเป็นยังไง
ตาม feel ผมว่ามันลื่นแล้วก็คือจริงๆ ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้เล่นหรอกแล้วมันมีพี่อยู่คนนึง
อ่า อ่า
คอยสอนก็แบบว่าเขาให้สอนคือให้สอนจากบอร์ดแบบเนี้ย
อืม
บอร์ดยาว
อ่า
อืม
ผมก็เล่นก็พอเล่นมันดีเว้ย
อืม
อ่า
มันลื่นมันเล่นง่ายพอไปลองบอร์ดคนอื่นที่แบบว่าคือผมไม่รู้นะว่า
อ่า ยี่ห้ออื่นอะไรอย่างงี้
บอร์ดนั้นราคาเท่าไหร่อะไรยังไง พอไปจับปุ๊บมันรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่เหมือนอันนี้เลยว่ะ
อ๋อ อันนี้มันลื่นเข้าตีนว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
เราก็เลยไปถามราคา
อ่า
แล้วก็เลยรู้เลยว่าโอ้โหไอ้เหี้ย กูผิดที่อาจารย์กูเนี่ยแหละที่แม่งให้สอนที่สอนบอร์ดกูแพง
<laughs> อืม
โอเคโอเคโอเคก็คือเล่นครั้งแรกมันประทับใจอันนี้ไปแล้ว
อืม
ใช่ใช่
อืม
ลืมยากอะไรอย่างงี้ครั้งแรก
ลืมเลยคือแบบไม่กล้าลองอะไรอย่างอื่นเลยกลัวไม่ได้
อืม
อ๋อสรุปโดนมาเท่าไหร่
19,900ครับ
19,900นะฮะยาวรุ่น
ปลาดังปลาดัง
ปลาดัง
ปลาดังนะฮะลายสวยมากชูลายโชว์นิดนึงฮะ
อืม อืม
เป็นตัวอะไรเป็นลายอะไรอ่ะ
ครับ เหมือนมันเป็น ลายไทยไหม
ดอกไม้เหรอ อะไรนะ
ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เป็นลายเหมือนแบบอะไรสักอย่าง
เป็น ดอกไม้เป็น
อืมอืม
โอเคโอเคโอเค
อืม
มาพี่ต้นมาตัวนี้เพิ่งโดนมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆอันนี้คืออะไรฮะ
ครับ สวัสดีเลย เจเบ
ยาวรุ่น
ยาวรุ่นเจเบครับสีแดง
JB สีแดงโดนมาอะไร
16,500
เมื่อก่อนต้องบอกก่อนเขาไถ Carver มาก่อนนะ
ใช่แต่ก่อนผมใช้ไอ้บูแฮท
บูแฮท Carver บูแฮท
ใช่
ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นมาเป็นยาว
อยากลองนุ่มๆดู คือจริงๆเล่นลองเล่นหลายยี่ห้อยืมแหละหลักๆยืม
ยืม
แล้วก็ เอ้ยลองดูเราก็ขายบอร์ดเก่าในราคาที่เราต่อยอดอันนี้ได้
คือซื้อบอร์ดแพงมามีแบรนด์น่ะมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกับซื้อแล้วทิ้งนะ
ใช่
มันมีมูลค่าเนอะ
ใช่ใช่
ใช่
มาขายต่ออย่างได้ราคา
ขายต่อได้
ผมซื้อบอร์ดเก่าซื้อ16,000มือสองตอนนั้นราคามันพุ่ง
ขายไปอะไร
15,000
โอ้โหขาดทุนพันเดียว
ขาดทุน 1,000
เล่นกี่เดือน
ได้กำไรเล่น ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนนึงเหมือนเช่าเลยอ่ะ
อ่าเหมือนเช่าเล่นเดือนหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ของใหม่อีก
นั้นของใหม่16,500
16,500บวกไปอีก 1,500
1,500ได้ตัวนี้มาใช่ก็
ก็โอเคนะ ต่างกันเยอะไหมฮะ Yow กับ Carver ที่เล่น
โอ้ต่างกันเยอะ อันนี้จะดูซิ่งกว่า
อ๋อ Yow ดูไวกว่า
ใช่แต่ว่าถ้า
อ๋อ
ผมเคยเล่น Carver มาอย่างเงี้ย Carver รู้สึกมั่นคงยืนแล้วไม่ล้มแน่มันไม่อย่างเงี้ย
Carver มั่นคงกว่า
แต่พูดในฐานะมือใหม่นะไม่ใช่โปรนะก็ฝึกเล่นประมาณเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ลองดูก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่าหรอก <laughs> ลองดูลองดู
แต่ว่าส่วนตัวชอบความเร็วของ Yow มากกว่าความซิ่งมากกว่า
อยากลองซิ่ง
อยากลองซิ่ง
ซิ่ง
อาจจะกลับไป Carver ก็ได้
โอเคโอเคโอเคคือสองแบรนด์นี้มันมี
อยากลองซิ่ง
character ที่แตกต่างกันอยู่ นะอ่ะ
อันนี้ของพี่ผ้า
อย่างผมเนี่ยเป็น Carver รุ่นเรซินนะฮะ
อ่า
ตัวเนี้ยผมโดนมา 19 ก็ผมไม่รู้ว่ามันคือผมเล่นครั้งแรกเลยไปถ่ายรายการแล้วเขาเอา
อ่า
Yow ไอ้รุ่นไปมาให้เล่น
สีแดงไฟฟ้าสายฟ้า
สีแดงไอ้รุ่นฮิตรุ่นฮิตเลย
ไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า
ไอ้เราก็ไม่รู้เราก็ลองเล่นเหมือนป๊อปเลยผมก็เล่น
อืม
Yow ก็แบบเออรู้สึกมันเข้าตีนดีเว้ย
อืม
อะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยมันก็ดีเว้ยแต่ว่าพอจะซื้อพอดูราคาไอชิปหายตัวนั้นทำไมมันพุ่งไปตอนนั้นผมดูอ่ะแม่งเจอ
ตอนนั้นเท่าไหร่ แปะ
30,000 เออ
สอง
48,000 เจอแบบเฮ้ยเฮียบอร์ดเฮียอะไรแพงวะก็เลยแบบลองมาศึกษาดูปรากฏว่าก็ทำให้รู้ว่า
โอ้
Carver เนี่ยมันเป็นยี่ห้อแรกๆของโลกเลย
อืม
น่าจะยี่ห้อแรกเลยซ้ำมี
อ่า แบรนด์อเมริกา
เรียกว่าเป็นวิวัฒนาการที่ทำมานานไอเราก็เลยแบบศึกษาว่าเอ้ยพวกระดับโปรเนี่ยแม่งเล่น
อ่า
Carver กันเยอะเว้ย
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีอะไรดี
อ่าเราโปร
ก็เลย
ก็เลย
ไม่โปร
ไม่โปร
แต่เราอยากเหมือนโปร
อ๋อโอเค
ผมก็เลยไปจับตัวนี้มาก็เจอตัวนี้มันหาซื้อยากตอนนั้นน่ะก็
อ่า
โดนมาเท่าไหร่ครับ
19,000
อ่า
อืมแต่นี้ซื้อมานานแล้ว
9,600 ด้วย9อะไรนะ
ซื้อมานานแล้ว
ยังไม่ถึงเดือนเลย <laughs> เจ็บเหมือนกัน ก็อย่าบอกนะตอนนี้เท่าไหร่อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เออ
ก็คือก็อันนี้ซ้อมเล่นจริงจังเพราะว่า
อืม
ก็อยากรู้ว่ามันจะเล่นได้ไหมภายในผมทำ challenge อยู่14วันต้องเล่นให้ได้อะไรเงี้ยตอนนี้วันที่8ละ
อืม อืม
วันที่8ละก็ต้องรู้สึกว่าอย่างที่พี่ต้นบอกคือมันมั่นคง
อืม อืม
อย่าง Yow น่าจะไ
ไวใช่ครับ
อืม
วมากๆนะใครที่อยากจะซิ่งๆเนี่ยก็ยาวแต่ถ้าอยากได้แบบมั่นคงแบบ
จะซิ่งมันจะซิ่งแบบ
จะพูดไงดีวะเปรียบเทียบเป็นแบบเหมือนรถญี่ปุ่นน่ะ
อืม
Honda Toyota ไอ้พวกนี้เหมือนรถแบบรถซุปเปอร์คาร์นิดนึงมันจะมีความไวความซิ่งอะไรเงี้ย
อืม ซิ่งอ่าอ่า
ซิ่ง
แต่นี้จะแบบมั่นคงมั่นคงหน่อย
อืมแต่ใช้แรงเยอะ
ก็ ใช้แรงเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไขตรงนี้ได้ทุกท่านก็ไขคลายมันอ่ะมันก็จะซิ่งขึ้น
อ่า
นะอ่ะ ส่วนนี้เป็น custom นะฮะ อันนี้คือของปู่คนถ่ายปู่รีวิวเลย ปู่อันนี้ยังไงซื้ออะไรยังไง
อ่า อันนี้ปูเดี๋ยวผมสลับปูเลยสลับปูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดได้
ปู่พูดเลย
อ่า
อย่าเห็นหน้าเลย
อ่าโอเค
โอเค
ลง หลายหมื่นเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเมียรู้
โอเคโอเค
เดี๋ยวเมียรู้
โอเคโอเค นี่รีวิวอะไรอันนี้แผ่นอะไรอะไรยังไง
นี่แผ่นเป็นแผ่นหาในเพจนะครับเป็น custom แผ่นก็หาตอนแรกหาแรกๆมาหาให้ลูกแล้วแบบว่าจะเล่นแบบว่าประมาณนึง ตีไว้งบว่า 7-8 พันใส่ truck จีน SM
ไม่แล้วทำไมจะซื้อให้ลูกทำไมไม่มีความคิดจะซื้อแบบบอร์ดสำเร็จรูปเสร็จแล้วอะ
เออทำไมต้อง custom อ่ะ
เล่นมาก่อนอะเป็นคนเล่น
ไม่เล่นมาก่อน
แล้วไม่ถึง custom เลยอะ
ก็ไม่อยากเหมือนใคร
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ลูกหรือเรา
อ๋อสไตล์
น่าจะพ่อแหละ
ลูก
ลูกไม่อยากเหมือนใคร
อ๋อไม่เราเอง
น่าจะพ่อแหละผมว่าน่าจะพ่อ
แล้วก็เลยต้องผสมผสานก็คือบอร์ดจากอะไรฮะซื้อจากไหนฮะ
ซื้อจากในเพจประมาณ 3,000
บอร์ดนี่ 3,000 นะ deck นี่ 3,000 truck นี่อะไร
truck ก็มาริกิ S5
เหมือนกันเหมือนกับผมเลยทักเดียวกัน
truck คือของยาว
เดียวกันเลยทักเดียวกันเลย
truck ของยาวแล้วล้ออ่ะ
แล้วก็ ตัวที่เขาหากันครับไว้ snap อะครับแต่จริงๆไม่ได้ snap อะไรเลยครับพอดีเพื่อนมัน สายซิ่งเล่นมาอยู่แล้วปล่อยพอดี
ล้อมีชื่อรุ่นไหม
ไม่รู้
มันรุ่นอะไรนะ ไม่มีใช่ไหมไม่รู้
ฟรีแฟก
ฟรีแฟตเหรอ
ใช่ป่ะ
ล้อนี่เท่าไหร่ทั้งหมด4ล้อเนี่ย
ล้อนี่จริงๆมันปล่อยตอนนี้ไม่มีของนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาท
โอ้ ล้อ 2,000 กว่าบาท
ก็ปู่ซื้อรวมๆแผ่นนี้รวมๆอ่ะ
รวมๆประมาณ 13,000
อ๋อ
บอกเมียไปเท่าไหร่ครับ
หมอเมียไหมเอ้ยยังไม่บอกดิยังไม่รู้
แล้วซื้อให้ลูกแล้วนี่ใครเอามาเล่นเนี่ยลูกโทษนะลูกมึงอยู่ไหนปู่
อืม
เอามาเล่นแทน
อืม
อุ้ยสรุปแพงแพงกันเนี่ย 13,000 เอา
แพงผม
แพง
เรื่องนะ
ว่าแพงใช่
แพง
เพราะว่าคนที่เริ่มเล่นน่ะผมพูดตรงก็แบบจีเล่แลแอนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเบาๆอ่ะแต่นี่
อ่า อันนั้นก็ 5,000 6,000 ได้
มี custom เลยอ่ะ
อ่า
13,000เลยอ่ะแล้วโอเคไหมมันผสมผสานแล้วมันลงตัวชอบไหม
ก็ feel ยาวเลยครับมันอยู่ที่ truck เลยแล้วพอดียาวมันส่วนมากแผ่นมันจะประมาณ3 4 3 3 3 4พอดีให้ลูกด้วย
34 33
ยาวมันจะยาวแผ่นมัน
ลูกมัน
จะ
อ๋อเหรอ
สตาร์ทมันไม่มี
ยาว
ก็ประมาณแบบว่าเผื่อไว้ประมาณเล็กหน่อยก็เต็มที่เผื่อพ่อด้วย
สั้น
โอเค
ก็3 2คนละครึ่งคนละครึ่งทาง
ๆ
อ่ะ
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอ่ะไปดูเล่นสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าแต่ละอันเล่น feel เป็นยังไงอ่ะ
ได้
อ่า
จัดไป
ไป
ของแพงแต่ว่าเล่นถูก
มันดูดีตรงที่ว่าแม่งเหมือนสนามส่วนตัว
เดี๋ยวป๊อปมาเดี๋ยวเขาไปตัดต่อ
นี่ สวยงาม
ออกกันนะพ่อ
มาเลยมาเลยมาเลย นี่
ผิวด้วยเด็กผิว
ป๊าบมาครับอันนี้ป๊อปครับ กับยาว นี่เล่นกันไม่กี่วันนี่คราฟกันได้แล้วนะเนี่ย
อ๋อหมายถึงเล่นครับ ปลาครับก็ไม่เอา
ไม่มีอะไร นี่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  พิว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 
อ่ะปูมา
ได้อยู่ได้อยู่ ปูครับปูมาครับอันนี้ฮะ นี่
Custom
อันนี้สาย custom
โอ้ต้องเข้าโค้งโชว์แล้ว เพิ่งเรียนเมื่อกี้เลยเข้าโค้ง
โค้งไหน
ที่ย่อนี่ไงหัวกลวยเลย
นี่13,000 13,000
เน่ เน่
นี
เพิ่งเรียน่ อาจารย์หนึ่งสอนมา
โอ้สุดยอดสุดยอด พิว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  วนๆไป
ไม่ล้มก็ไม่ได้คอนเทนต์ดีวะ
โอ้ โหเล่นพิวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ หล่อเลยอ่ะ
ของลูกของลูก
ฟรื้อ เฮียดีไม่ล้ม ดีไม่ล้ม ดีไม่ล้ม เฮ้ยเฮ้ย รอพอมาไล่แล้วครับผม เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้เลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ดูครับ สวัสดีครับ รอพอมาไล่ จบแล้ว